อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ แฮปปี้ทำประตูแรกใน UCL รับลิเวอร์พูลต้องปรับเรื่องเกมรับ แต่ยังอุ่นใจเพราะมีอลิสซอน วันที่ 3 ตุลาคม 67 ควันหลงการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก รอบลีกเฟส นัดที่ 2 หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์ชนะโบโลญญา 2-0 คว้าชัย 2 นัดติดต่อกัน มี 6 คะแนนเต็ม เกมนี้ อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ที่มักเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ไม่ได้โดดเด่นแต่ทีมขาดไม่ได้ จัดการซัดประตูให้หงส์แดงขึ้นนำโบโลญญา 1-0 ซึ่งนับเป็นประตูแรกใน UCL ของเจ้าตัวอีกด้วย หลังจบเกม อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ได้ออกมาเผยความรู้สึกหลังทำประตูแรกใน UCL โดยระบุว่ายอดเยี่ยมมาก ผมมีความสุขมากจริงๆ แต่ในขณะเดียวกันก็เพื่อทีมด้วย เขาอลิสซอน เซฟลูกยิงได้ดี บางครั้งฉันคิดว่าเราจำเป็นต้องเล่นเกมรับให้ดีขึ้น แต่อย่างน้อยอลิสซอนก็แสดงให้เห็นว่าเขาเก่งแค่ไหน ผมดีใจมากสำหรับเขาและสำหรับทีมเมื่อถูกถามถึง พัฒนาการของทีมภายใต้การคุมทีมของอาร์เนสลอตกุนซือคนใหม่ แม็ค อัลลิสเตอร์ ตอบว่าชัดเจนว่าเราอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่เราก็มีความสุข เราพอใจกับแนวคิด และกำลังพยายามทำให้สำเร็จ เรารู้ว่ายังมีช่องโหว่ให้ปรับปรุง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงทำงานหนักทุกวัน